ถามกันมาเยอะเลยนะครับว่าพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงที่พวกเราใช้เนี่ยผลิตภัณฑ์เป็นของแบรนด์ไหน
แล้ว Sika เป็นใครวันนี้มาทำความรู้จักกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้เราจะมาตอบคำถามเพื่อนๆ
ครับผม
ที่ถามกันมาเยอะเลยนะครับว่าผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ในการพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงเนี่ย
ครับ
หลายๆท่านอาจจะรู้จัก Sika แล้ว
ครับ
หลายๆท่านก็อาจจะไม่รู้จัก
ครับ Sika มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างนะ
หลายอย่าง
อยู่ในหลายวงการด้วย
ถ้าสมัยก่อนคุณเคยอยู่ในวงการพวกอุตสาหกรรมก่อสร้าง
ครับผมทำงานโรงงาน ปูนนก
ปูน ก็จะรู้จัก
มีใช้ผลิตภัณฑ์ของ Sika เหมือนกัน
Sika เป็นอย่างดี
ครับผม
นั้นอุตสาหกรรมไม่ว่ายานยนต์นะอุตสาหกรรมอุโมงค์อุตสาหกรรมกาวเนี่ยถ้าเป็นค่ายใหญ่ๆแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยจะรู้จัก
ครับ
Sika เพราะ
Sika ครับ
มีผลิตภัณฑ์ที่ใช้ร่วมกันมา
ครับเขาผลิตแม้กระทั่งน้ำยาผสมคอนกรีต ครับ
อุโมงค์ใหญ่ๆแห่งแรกของโลกนี่ก็ Sika ทั้งหมดเพราะว่าเกิดมาเป็นหลักร้อยปีแล้วนะครับ
ครับผม ครับผม
Sika เนี่ยเป็นแบรนด์สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์ครับ
คุณเอิร์ธนั้นค่อนข้างจะเป็นแบรนด์ใหญ่แล้วก็เราเองเนี่ยก็ได้ทำความร่วมมือกับทาง Sika นะครับมาสักระยะแล้วในการร่วมมือ
ครับ ครับ
วิจัยและพัฒนา product
ครับ
เทคนิคฝีมือ
ครับ
ในส่วนของเราในส่วน Armor เนี่ยแล้วก็พัฒนาเรื่องเทคนิคฝีมือ
ครับ ครับ
ทาง Sika ก็ร่วมมือในเรื่องวิจัยในเรื่องผลิตภัณฑ์
ครับก็ได้
ให้เรา
ศึกษาร่วมกันมา
ศึกษาร่วมกันมา
นานแล้ว
ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยพาไปชมบรรยากาศโรงงานของ Sika ในประเทศไทยนะ
ครับครับ
อันนี้เฉพาะในประเทศไทยนะดูความยิ่งใหญ่ของเขา
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์โน้ตแห่งบ้านคนรถ
ครับเพชรบุรีครับผม
เพชรบุรี จะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมโรงงานกันแล้วก็เป็นบรรยากาศที่เราทำความร่วมมือในการวิจัยพัฒนาที่เราไปทำ MOU ร่วมกัน
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันครับ
สวัสดีครับ ผมโน้ต Armor Thailand นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาดูตัวโรงงานของ Sika ที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาในการพ่นกันสนิมกันนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของตัว warehouse กันก่อนนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างไปชมกันเลย เดี๋ยวเราพาไปรู้จักพี่น้องจาก Sika กันนะครับ เดี๋ยวเรามีรายละเอียดอะไรอยากจะซักถามเขานะ เราไปถามกันพร้อมกันเลยครับไปสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับคุณสตีเฟนครับ พอดีเรามีคำถามอยากจะถามหน่อยเห็นว่า warehouse แล้วก็ตัวโรงงานของ Sika เนี่ยดูแบบค่อนข้างใหญ่มากเลย แล้วก็มีสินค้าหลากหลายหลายประเภทมาก
ค่ะ ค่ะ
อยากสอบถามว่าที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยมันเป็นสินค้าอะไรบ้างครับของ Sika
ค่ะของทางบริษัท Sika เนี่ยห้องนี้จะเป็นห้องสำหรับเก็บสินค้าที่นำเข้าทั้งหมดนะคะสินค้าของทาง
อืม
Sika เนี่ยเราจะเก็บไว้ในห้องเย็นตั้งแต่ออกมาจากท่าเรือเนี่ยเราจะ control ที่ 23 องศาเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมงเลย
อ๋อเรามีการเก็บไว้อยู่ในอุณหภูมิที่ควบคุมไว้เพื่อจะได้รักษาสภาพสินค้าให้สดใหม่ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือสินค้าที่ออกไปหาลูกค้าเนี่ยจะได้เหมือนแบบมาจากโรงงานเลยนะคะ
อ๋อโอเคครับ
ค่ะไปชมด้านนู้นค่ะ
งั้นเดี๋ยวไปชมด้านนู้นกัน
ค่ะ ก็สินค้าทั้งหมดของถังถ้าเป็นกล่องสีเหลืองๆนะคะทั้งหมดนี้เลยนะคะ
ครับ
จะเป็นในเรื่องของกาวที่ใช้สำหรับในแผนกของ construction นะคะ
อ๋อครับผม
ก็จะเห็นในพวกตามโฮมโปรโฮมมาร์ทนะคะ ที่เขาจะมีขาย
ก็คือมารับจากที่นี่เราไปเลย
นะคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ปกติเนี่ยพวกนี้จะมาทีก็จะหมด shelf เลยเนาะจะเห็น shelf ว่างๆไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะคือ
นี่แสดงคือไปแล้ว นำเข้าแล้วไปแล้ว แต่เห็นว่า Sika เนี่ยเกิดมานานมากแล้วเป็นหลักร้อยปีเลย
อ๋อถ้าบริษัท Sika เราเนี่ยก็คือ100 กว่าปีแล้ว
ร้อยกว่าปีโดยเริ่มจากจุดไหนครับ
ค่ะ ก็คือบริษัท Sika เนี่ยเราเริ่มจากสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยจะมีเห็น
เริ่มต้นจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ใช่ก็คือน้องจะเห็นอุโมงค์ไหมคะอุโมงค์รถไฟนะคะบริษัท
ครับ
Sika เป็นบริษัทแรกนะคะที่ผลิต ผลิตภัณฑ์ที่ใช้สำหรับป้องกันการถล่มของอุโมงค์ค่ะค่ะ
อ๋อนี่เริ่มต้นนะก็คือจะใช้ธุรกิจเกี่ยวกับในอุโมงค์นะเริ่มต้นที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ใช่ค่ะเป็นกาวใช่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ใช่ค่ะ
เป็นกาวนะ มีมาร้อยกว่าปีแล้วนะครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับคุณเอิร์ธ
ครับผมโอ้ยิ่งใหญ่อลังการเนาะ
อลังการเลย
Sika อันนี้ขนาดอยู่ในประเทศไทยนะ
ในประเทศไทย
ครับ
ซึ่งจริงๆ Sika เขามี โรงงานผลิตหรือจัดจำหน่ายเนี่ยทั่วโลกนะครับ
ครับ
ก็สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในโรงงานประกอบ
ยานยนต์
ยานยนต์
ครับ
ทั่วโลกอยู่แล้ว
ทั่วโลกครับผม
โดยเฉพาะรถยุโรปเนี่ยไอ้ผลิตภัณฑ์ตัวเนี่ยมันอยู่ใต้ท้องเพื่อเก็บเสียงมาโดยตรง
ครับ ครับอันนี้ก็เป็นว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์เดียวกันกับรถยุโรป
ใช่
เดี๋ยวย้ายมาอยู่ในรถญี่ปุ่นเขานี่
ใช่เราเอามาปรับใช้
ครับ ครับผม
คือเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องเดียวกันแต่ว่าเราเอามาปรับใช้ให้เกิดความเงียบ
ครับ ครับ
แล้วมากกว่านั้นเนี่ยเราก็ผสมผสานนะในเรื่องเทคนิคก็คือว่าเพิ่มในเรื่องกันสนิมเข้าไปด้วยซึ่งการสนิมของ
ครับ ครับ
Sika เนี่ยเป็นสูตรน้ำเนี่ย
สุนัข water base
แล้วเวลาเขาเซ็ตตัวเนี่ยจะเป็นเกราะในการป้องกันพวกสะเก็ดหินไม่ให้กระเทาะได้ด้วย
ครับ ครับ
นะครับสำหรับเพื่อนๆนะที่สนใจเข้ารับบริการกับพวกเราชาวอาร์เมอร์นะครับ
แล้ว ครับ ครับ
ก็สามารถติดต่อพวกเราได้นี่กดเข้าไปเลยที่ลิงก์นี้นะครับแล้วก็จะมี map เพื่อนๆอยู่ใกล้ๆสาขาไหนก็ไปใช้บริการสาขานั้นได้เลย
ก็ ใกล้ที่ไหนก็เข้าที่นั่นได้เลยครับ
ได้ครับวันนี้พวกเราก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ